อ่ะก็เบอร์หนึ่งอะ
ก็ตั้งแต่กลับมา โอ้ย ลมแรงจัดเลยอ่ะ อ้าว ให้แพทมาช่วยเรียง สิ่ง
งานเยอะมาก อืม งาน เยอะ
ทำอะไรอ่ะ เธอออกมาช่วยฉันเรียง ถ้าเองทำถุงแบบฉันจะทำถุง มาหรือยังโอ้ย มาหรือยังเอ่ย
ได้ ได้ที่ เขียวเหลืองโอ้
ค่ะรอเยอะนะรุ่นเนี้ย
งาน
แม่เห็นไหม
สีมินิมอลสี อ่านลาย
โปรแบบยาวๆเลยนะเนี่ยพี่รุ่นเนี้ย มาเข้ามากันหรือยัง มากันหรือยังคะมากันหรือยังเอ่ย มากันหรือยังจ๊ะ โอ้ยอยู่กันสิบกว่าเองเด้โส
ลินิน ลินิน
ตาย แล้ว
ก็ลินิน อืม
แพททำเสียสิ่งนี้มาก มีบริการรีดไหมยังไม่มีค่ะพี่
อืม
ยังไม่มีบริการรีดนะ ขายยกกระสอบอย่างเดียวขอบคุณสำหรับการกดไลค์อุ้ยอยากได้หัวใจอ่ะ อยากได้หัวใจ โอ้ยพี่ดูสิ กินน้ำจิ้มหก อายไหมนี่น่าขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ ใครรับรีวิวแจ้งนะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ครบสียังค่ะ
สีส้ม
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมาก
น้ำมิน
พี่เมย์เปิดไฟหน่อย รัวรัวไปเลยค่ะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะคุณพี่ น่ารักจังเลย มาเร็วๆ เดี๋ยว ใครได้แฟนตัวยงหรือยัง สวัสดีค่ะ พี่อนุสรา สวัสดีค่ะ คุณพี่อนุสราน่ารักมากๆเลยอะ ดูทีไรนะ เขาจะกดแชร์ให้เราตลอดเลยนะ กดแชร์แล้วแบบขึ้นผู้แชร์ด้วยอะ คุณพี่ขอบคุณนะคะ ขึ้นผู้แชร์ให้โดยไม่ต้อง ร้องขออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าหรือลาล่า ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจ รัวๆมาเลยคุณพี่ ค้าหรือลาล่านะ ลาลามูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ เดี๋ยวจะ เปิดวันนี้แค่เปิดรีวิวรุ่นที่ขายดี ฮอตฮิตประจำโกดังนะ สินค้าตัวตึงอีกรายการหนึ่งเลยคุณพี่ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆนะคะ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ขายแบบกลุ่มแม่บ้านวัยผู้ใหญ่ อะไรอย่างนี้พี่ตลาดเช้าตลาดเย็นไลฟ์สดนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ รุ่นนี้ต้นทุนต่ำกำไรดีคุณพี่ ใครรับรีวิวนะคะ พิมพ์รับรีวิวแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายจ้ะ
เยอะมาก
เธอนั่งก็ได้มั้งให้พิมพ์ไม่ได้อะ ป้ายอ่ะเดี๋ยวไปเอาป้าย ป้ายไหนแล้วนะ
เซตแรกก็จะเป็นสีสันเอาไปก่อน
เออ ไหน
ประมาณนี้
ไม่ ป้ายนี้เลยจ้ะ ในกระสอบมันจะมีทั้งสีสันแล้วก็สีคลุมโทนนะ เดี๋ยวแค่ให้ดูก่อนเลยคุณพี่ ได้ยัง เอาเลยไหม นี่มองอ่า เปิดรีวิวนะคุณพี่จัดโปรโมชั่นยาวนานมากๆ เดี๋ยวรอรถไปก่อนมีเสียง ส่วนมากผ้าอะไร ผ้าคอตตอน คุณพี่จ๋ารุ่นนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ คุณพี่ในตอตอใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามบ้านฟ้าด้วยนะโกดังผ้าสายสองนะคะ แค่ไลฟ์สดในบ้านฟ้าค่อนข้างเยอะกว่าใน ที่เมื่อกี้พูดไปยังไง
พูดไปแล้ว
พูดพูดว่าอะไร ใช่เต็มเหรอ
โอ้โห
จริงเหรอ โอ้ย สู อ่ะพี่อย่าลืมกดติดตามในบ้านฟ้าด้วยนะคะ พี่ๆในตอตอนะ ตอกแตกตอกแตก เป็นผ้าคอตตอนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่เลยผ้าคอตตอน อ่ะ แค่จัดโปรโมชั่นให้ สองพันเก้าร้อย บาท คุณพี่จ๋าโปรแบบยาวนานมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้จ้ะ เป็นสินค้าขายดีประจำโกดังด้วยนะ โอ้โหยเป็นเอวยางยืดอย่างนี้เลยค่ะ สี่ห้าส่วน โอ้โห so cute มาก ไซส์กำลังดีกำลังขายอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะ คุณพี่รวมทุกไซส์เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณพี่จะขายตลาดนัดออนไลน์นะคะ รุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆ สามารถทำกำไรได้สูงนะคะ ต้นทุน สิบ กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนต่ำกำไรดีมีอยู่จริง แต่ให้พี่ๆไปคัดไปแยกหัวผ้าก่อนนะ เป็นอันดับแรกนะจ๊ะ เพราะเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันได้ทั้งกระสอบนะคะคุณพี่ อย่าลืมเอาไปรีดเพื่อเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าด้วยนะ ในกระสอบจะมีรวมทุกสีเลยค่ะ อุ๊ย ตัวนี้ป้ายห้อย ส่วนใหญ่เป็นสีคลุมโทน สีสันก็มีบ้าง แต่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคุณพี่เนี่ย เอวยางอย่างเงี้ย ไซส์ดีกำลังขายเลยค่ะ บางตัวมีเชือกด้วย สามารถปรับลดไซส์ได้นะคะคุณพี่เนี่ย เป็นผ้าคอตตอนนะ ใส่สบายๆ เป็นสินค้าขายดีประจำโกดังเลยค่ะคุณพี่ โปรโมชั่นอย่างยาวนานอย่างตัวนี้มีเชือกสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าไปคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะ สวัสดีค่ะ มีสีสันสวยจัง ขอบคุณค่ะพี่ สีคลุมโทนมินิมอลก็มีจ้ะ ไม่ใช่สีสันอย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่อะสีคลุมโทนค่อนข้างเยอะ สีสันจะค่อนข้างน้อยนะคะ
อืม ไม่ไม่นี่หรอ
เดี๋ยวแค่ให้ดูสีสันไปแล้ว แค่จะให้ดู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คุมโทนคุมโทน
คลุมโทนพื้นๆกันบ้างนะคะ ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย ต้นเดือนแบบนี้หาของดีๆสวยๆไปขายกันเลยค่ะ รีบนะคุณพี่ เพราะว่าช่วงเนี้ยเงินเดือนออกใช่ไหม ทุกคนก็จะจับจ่ายใช้สอยกันช่วงนี้แหละคุณพี่ เราก็ต้องเอาของไปคัดไปซักไปรีดนะคะ อย่าลืมคัดแต่หัวผ้านะจ๊ะ สีดำ สีดำสวยนะ โอ้โห อะไร พี่จ๋า ใหม่มาก ยังไม่ได้ใส่เลยอะ ว่าไม่ได้นะจ๊ะนี่โอ้ยแล้วทำไมของพี่เขาขายแพงอย่างนี้เนี่ยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้าเหรียญจ้ะ นี่ ประมาณกี่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยส่งฟรีได้ทุกตัวนะจ๊ะสำหรับกระสอบรีวิวนะ เอาสีดำปิดตัวสุดท้ายใช่ไหมนะ
อืมอืม สีดำมีชิ้น อืม
เอาวางวางอะไรใช่สีดำนี่คุณพี่บอกแล้วว่าสวยขายดีเห็นไหมป้ายห้อยมาอย่างนี้เลยจ้ะออกมาจากห้างเลยนะคะคุณพี่ ใครสนใจต้องรีบสั่งนะคะตอนนี้กำลังโปรโมชั่นให้อยู่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นหนึ่งกระสอบนะคะสี่สิบห้ากิโลคุณพี่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวบวกลบได้เลยโอ้โหเนี่ยสีคลุมโทนแบบนี้ขายดีนะคะ แม่แม่ชอบวัยผู้ใหญ่ชอบหรือจะวัยทำงานก็ได้คุณพี่มันใส่สบายเป็นผ้าคอตตอนเนาะผ้าบางๆไม่ได้หนามากตัวนี้มีเชือกสวยมาก ตัวไหนมีเชือกปรับลดไซส์ได้เลยคุณพี่อย่าลืมนะคัดแต่หัวผ้าเท่านั้นนะจ๊ะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวคัดเอาสักหนึ่งร้อยตัวพอค่ะเอาไปรีดหน่อยขายตัวละแปดสิบบาทอุ้ย แปดพัน ละจ้ะพี่จ๋า จะเอาอะไรเยอะแยะคุณพี่แค่นี้ก็กำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะตัวไหนเป็นสีสันตัวไหนเป็นกางเกงแบบเนี้ยพี่เอวยางยืดมีชงมีเชือกลูกค้าบางคนคัดแยกทำกำไรได้อีกนะ ขายได้ค่อนข้างดีเลยค่ะคุณพี่ใครจะรับแจ้งได้เลยนะรีวิวส่งฟรีนะคะ ไว้เดี๋ยวหมดงานเวทปอย ยู เอส ก่อนแล้วจะสั่งจัดแบบใหม่ได้เลยคุณพี่คุณพี่โมนิก้าขอบคุณค่ะพี่สาริกาลิ้นทองสวัสดีค่ะโอ้ยชื่อเป็นมงคลมากแม่
สีดำ
สีดำก็แบบสีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะอุ้ยหนึ่งนาทีรถออกประมาณ ร้อยคันแล้วมั้งนี่เสียงมาตลอดดูพี่ ยิ่งใครได้ซักได้รีดได้คลีนนะบอกเลยยิ่งสวย
ลวดลาย
ลวดลายมีบ้างลวดลายเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอพี่จ๋าเอาไปติดไปอย่างนั้นแหละแก้เลี่ยนนิดนึงนะคะเผื่อใครเข้ามาโอ้ยเอาสีพื้นไปสิบตัวเอาลายไปสักหนึ่งตัวก็ได้นะคุณพี่ ขายผ้ามือสองไม่มีอะไรมากแค่ขยันซักรีดแล้วก็คัดหัวผ้าเท่านั้นเองคุณพี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยนะจ๊ะอุ้ยตัวนี้สวยมากแล้วคือป้ายห้อยจ้า สวยๆเลยคุณพี่ ไซส์ก็ดีกำลังขายตัวนี้แฟชั่นมากแม่นี่ เป็นเชือกอย่างเงี้ยนะยิ่งเชือกยิ่งขายดีเลยนะคุณพี่ใครสนใจรับรีวิวแจ้งได้เลยจ้ะ เวทปอย เกาหลีญี่ปุ่นจะไม่มีแค่จะขายเป็นงาน ยู เอส เป็นหลักนะคะ ประมาณกี่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบจาก สี่สิบห้า กิโล ใครจะรับนะคะ ทักได้เลยพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยคุณพี่
ลินิน
อุ้ยเธออยู่ไหนอะลินิน อ๋อนี่ไง
อุ๊ย
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาจ้า หูยคุณพี่ ใครเจอลินินอย่างเงี้ย คัดแยกทำกำไรได้อีกนะ สวยๆเลย
บางตัวก็ลินินผสม
ลินินร้อยอีกแล้วจ้า คุณพี่
อืม
โอ้โห ใครเจอลินินแยกอย่างเดียว ขายได้หลักร้อยนะคะ ลินินเนี่ย อุ้ยแล้วดูปลายขาค่ะ สวยๆเลยจ้าพี่จ๋า ขายเป็นกระสอบอย่างเดียวจ้าคุณพี่ นี่ อุ้ยดูลาย บางตัวเป็นลินินผสมพี่
ลินินผสมคอตตอนลินินผสมเลยอน อะไรแบบนั้นนะอุ้ยลายดอกสวย
สวยเนาะดูดิ ไม้ห้อยอยู่เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่พรพันธ์ สวยๆเลย อุ้ยวันนี้ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าเข้ามาทักทายกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ป้ายห้อยตัวนี้สีกรมค่ะ มีแบบเชือกลูดตรงนี้ด้วย
ส่งมาเลย
สวยๆไม่อันนี้ไม่ต้องเอาแต่อันนี้เอาสีข้างนอก
เอออะไรส่งให้พี่ได้ ให้พี่แคทส่งให้พี่
เอาเนี่ย ไม่เป็นไรอืมเกณฑ์มาหาอะไร
นี่ หุยป้ายห้อยอีกแล้วจ้ะ เอาสักพูดเลย ฟรึง ขายเป็นกระสอบอย่างเดียวนะจ๊ะพี่ๆ ใครจะรับพิมพ์ได้เลย โอ้โห รอเสร็จแล้วจ้า ป้ายห้อยค่ะ มีเชือก บางตัวสวยมาก บางตัวสวยน้อย โอ้โห เธอสมมติว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะ คัดเอาแค่ร้อยตัวขายตัวละ แปดสิบบาท แปดพันละจ้ะ อีก ห้าสิบ
ใช่
ตัวลดแลกแจกแถมไปเลยไม่ต้องเอา เยอะแยะ นะพี่นะ เผื่อตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้พี่ ไม่ชอบใจลายไม่สวย
ใช่
คัด คัดทิ้งคัดออกไปเลยนะพี่นะ
มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งบางตัว เอวไง
อืม
เอวมันแบบบางตัวยางอาจจะแบบไม่ได้ดีแล้ว
อืม
นะคะ ถ้าพี่เจออะกระสอบหนึ่งสักยี่สิบตัวสามสิบตัวพี่ทิ้งไปเลย
จริง
บางคนก็เอาไป ทำใหม่เออ
ยี่สิบบาทเห็นลูกค้าบอกเอาไปทำเอวยี่สิบบาท
ใช่ คือมีกรณีนี้ไงอย่างที่หนูบอกอะร้อยห้าสิบตัวพี่อย่าไปคิดว่าต้องใช้ได้ทั้งหมดร้อยห้าสิบตัวนะตัวไหนใช้ไม่ได้ก็คือยี่สิบตัวสามสิบตัวพี่อย่าไปซีเรียสทิ้งไปเลย
ทิ้ง โอ้โกดังนี้ขายของโคตรชัดเจนอ่ะพี่ขายไปพูดไป
จริง ไม่คือฉันเวลาฉันเจอแล้วฉันรู้สึกว่าแบบ
ไม่ก็เนี่ยลูกค้าบอกว่าซื้อเชือกรองเท้ามาเส้นละสิบบาทละ
สวัสดีค่ะ
เออ
ห้าบาทสิบบาทเจาะเอาเชือกรองเท้าใส่
อุ้ยจริงเหรอโคตรฉลาดเลยเนาะ
จริงเชือกรองเท้าบอกเชือกรองเท้าห้าบาทหรือเปล่าเชือกรองเท้า
คือฉันเจอลูกค้าคนนึงเขาบอกว่าอะไรวะ เนี่ยมันมันมียางแบบเนี่ยเนี่ยยางมันเออยังใช้ไม่ได้เนี่ยสิบกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบ
ยังใช้ไม่ได้ เสียใจเสียใจ
เออแบบเนี่ยน้องอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมือใหม่
อืมแต่คือเราอยากจะบอกว่ามันคือเรื่องธรรมดาเรื่องปกติมาก
พี่วีไลวันสวัสดีค่ะ
จริง
พี่โจ๊กบอกสวัสดีสาวๆ
ๆสวัสดีค่ะเสีย
เสียแชร์ให้ยัง อุ้ยเฮ้ย วันนี้ไม่ต้องขออ่ะ เสียแชร์ให้เลยอ่ะ
เสียลมณ์ดีอะไรอะเมื่อวานไงเสียได้ไง
เออ จริงเหรอ เสียได้เหรอ
เนี่ยลินินผสมเลยอน จริงนะพี่ถ้าพี่ซื้อเอวยางยืดแล้วแบบบางตัวที่เอวมันใช้ไม่ได้อะอย่าไปซีเรียสนะมันมีบ้างแหละคัดเอาแค่สักร้อยตัวก็พอ
เอที่เอวมันตุยแล้วอ่ะพี่
จริง
เอวมันตุยอะนะ
ก็เจอไงลูกค้า
เออ
ลูกค้าเนี่
คือสมมุติเนี่ยพี่ซื้อรุ่นนี้ไปนะคะ
ยเออ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวใช่ไหม ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว สี่สิบห้า กิโลนะคะ คัดเอาแค่ หนึ่งร้อย ตัวพอพี่ อีก ห้าสิบ ตัวช่างมัน
อืม
อย่าไปแคร์ อย่าไปสน อย่าไปให้คุณค่า ตัวที่แบบเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้ เอวยางใช้ไม่ได้แล้วอ่ะพี่ เอวมันตุยแล้วอย่างเงี้ย ทิ้งไปเลยจ้ะ เพราะเราได้กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้ว
อืม
หรือใครที่แบบเก่งๆนะ ลูกค้ามาเล่าให้หน้าโกดังฟังบอกว่าเขาซื้อเชือกรองเท้า สิบ บาท แล้วเขาก็มาเจาะเจาะแล้วก็เป็นผูก เออ พี่คิดดู ความ ดี ไอ วาย ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สไตล์ อย่างถ้าเราขี้เกียจหน่อยเนาะ เราก็ทิ้งเลย บริจาค
อืมอย่าไปโฟกัสพี่มองข้ามไปเลยทิ้งไปเลยโอ้ย
ใช่ นี่ไงเสียบอกหวานเจี๊ยบ
เออ
ใช่จ้า
ไม่อย่างกระสอบหนึ่งเนี่ยได้แบบร้อยห้าสิบตัวอย่างเงี้ยใช้ได้สักร้อยตัวเนี่ยพี่ก็กำไรแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจแล้วที่เหลือที่มันใช้ไม่ได้
ร้อยตัวขายตัวละเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดพันแล้วค่ะกำไรเกิน่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะคุณพี่
ใช ถ้าใครรับตรงนี้ไม่ได้นะก็ยากใช่
เล่นงานมือสองยากพี่ อุ๊ยสีสวยจังเลยอะ มิโมป้ายห้อย โปรดทำความเข้าใจว่าสินค้ามือสอง
ใช่มีมีจริงๆบางคนก็แบบอุ๊ยเนี่ยอะไรนะส่งมายี่สิบตัวเนี่ยอะไรนะใช้ไม่ได้ยี่สิบตัวเครียดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจะไปเครียดทำไมล่ะพี่ใช้ได้อีกตั้งเป็นร้อยร้อยกว่าตัวจะไปเครียดอะไรตรงยี่สิบตัวนั้นไม่ต้องไปสนใจไปเลยขายไอ้ตัวร้อยตัวน่ะขายก่อนไอ้ยี่สิบตัวนั้นช่างมันนะพี่อย่าไปสนใจ
เสีย โอ้โห ตัวนี้มันไซส์อะไรเนี่ย
ไปสองคน
อาจจะมีบ้างนะพี่นะ สี่สิบ พี่เอามาซักรีดยิงป้ายขายดูใหม่มากทุกวันนี้ พี่มีกินมีใช้ก็งานมือสองนี่แหละค่ะ
โอ้เห็น
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไหม
ผมเคยซื้อหนึ่งกระสอบใช้ได้สิบสามตัวก็เคยโดนมาแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่ไหนเนี่ย
เสียโจ
ที่ไหนเสีย
ต้องบอกได้ดีๆนะ
บอกไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่นะ
ไม่ใช่ที่นี่นะเสีย พูดดีๆก่อน
เดี๋ยวลูกค้าตกใจ
เออ
ที่นี่นี่มีแต่ของดี
ป้ายห้อยจ้ะ
แต่เราต้องแจ้งไงลูกค้าเพราะว่าหนึ่งกระสอบมันมีเปอร์เซ็นต์
เปื้อนเสีย
เปื้อนเสียมันมีมันมีไงแต่แบบคนที่เข้าใจก็โอเคแหละแต่บางคนไม่เข้าใจไงก็อธิบายไปก่อนเลยจะได้เข้าใจตรงกัน
ตัวนี้มีเชือก ตัวไหนมีเชือกอ่ะพี่จับทำราคาได้นะคะ
เออ
เสียโจ๊กบอกเมื่อวานอะหวานเจี๊ยบ
อะไรมาฝากเราอ่ะทีเนี้ย
ลอดช่องเหรอ
รอบเนี้ยจะเอาอะไรมาฝากเราอ่ะหวานเจี๊ยบขนาดนั้น
ลอดช่องอ่ะเสียอยากกินลอดช่องอ่ะ
เอาแยะ
แล้ว
เออ ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ของสวย โอเคจ้า
ใช่ถูกต้อง
แล้วขนมจีนวิญญาณปูอ่ะ
เขาเลิกกิจการไปแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้โหเรากินทีเขาเลิกกิจการเลยเหรอ
เออ อู้สีดำสวย
ขอบคุณสำหรับหัวใจจ้า
เอาทีนี้เร็ว
สีฟ้าสวยๆ
ๆโอ้ตัวนี้น่ารักจังสีไข่
เบาหวานขึ้นตานะ เฮ้ย ไม่เป็นไร
แพทบอกยังไหวอยู่
แพทไหวไหมแพทพูดไป
ลอดช่องไหวไหม
เปลี่ยนเป็นนี่ได้ปะ
ป้ายห้อย
เปลี่ยน
ขนม
เปลี่ยน
ขนมเค้กลอดช่อง
อื
โอ้โห
ม
ขนาดเขาบอกขนมเอ้ย
ขนมเค้กลอดช่อง
ขนาดเขาบอกว่าอะไรนะ เบาหวานจะขึ้นนะ ยังเปลี่ยนเป็นขนมเค้กอยู่ เอาคิดดู คิดดูแล้วกัน
โอ้โหดูสีนี้ดิใช่เลยอ่ะ
เอาสิมุกบวชชี
โอ้โหสีแดง
อุ้ยมีคาโก้ด้วยอ่ะ
โอ้โหสีสีแบบเนาะ
อยากซื้อแล้วเก็บตังค์ก่อน ได้เลยคุณพี่ยินดีค่ะ เนี่ยต้นเดือนแบบเนี้ยจะขายค่อนข้างดีคุณพี่ เพราะว่าอะไรเงินเดือนออกไง อย่างอันเนี้ยดูใหญ่ก็จริง แต่ว่าพอเราใส่เชือกรูดอ่ะมันก็ดูเล็กนะ แพทไปซื้อกินเองนะ
อืม
เอ้ย
อุ๊ย
แพท
ได้เหรอพูดอย่างนี้ได้เหรอ
พี่โจ๊กช็อต feel มาก
เนี่ยพูดอย่างนี้ได้เหรอไหนบอกว่าหวานเจี๊ยบไง
เออเมื่อวานบอกหวานเจี๊ยบอ่ะเออ
คืออะไรอ่ะหวานเจี๊ยบนี่คืออะไร
เราก็มีความหวังอะเนาะ
เดี๋ยวมานะถ้ามานะ
เออ
แม้แต่
หวานเจี๊ยบ
เรามีความหวังนะบอกไปแพท
เออ
เดี๋ยวแพทมันจับนกพี่โจ๊กกินนะ ไม่รู้ด้วยนะ
ไม่รู้แหละ
บอกเราว่าหวานเจี๊ยบมา
ปักสวยมากตัวนี้ปัก
ถ้ามาไม่ลดทุกกรณีนะ
เอออุ้ยโหดอ่ะ
เฮ้ย
โหดมากเลยเนาะ
อย่าลืมนะ เค้กลอดช่อง
โอ้โห
เราก็หนักอยู่นะ
มุกก็น่าจะได้ต้องซื้อกินเองแล้วแหละพี่โจ๊กบอก
โจ
เอาลอดช่องไปก่อนเค้กตามมาทีหลัง
เค้กซื้อเอาเอาแต่ลอดช่อง
เออเออ เค้กไปหาซื้อเอง
วันนั้นพี่โจซื้ออะไรให้กินนะกุ้ยช่ายปะกุ้ยช่ายก็อร่อยนะ
ลอดช่องกับ
ไม่มีกุ้ยช่ายเขาก็เคยซื้อมาใช่ไหมพี่เจนเนาะ
ใช่ใช่กุ้ยช่าย
ได้กิน จำไม่ได้แล้วกุยช่ายอ่ะ
ใช่กุ้ยช่ายเหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่เขาเหรอ
อุ้ยกุ้ยช่าย
กุยช่ายพี่โจ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
เก็บของพี่ดีๆนะ
อืม
จำไม่ได้
เก็บอยู่ ไม่ต้องห่วง
สวยอ่ะตัวนี้สวย พี่โจ๊กมาช่วยซื้อหน่อยเร็ว ต้นเดือนแบบเนี้ย
สี
พี่โจ๊กขายดีไหมต้นเดือน
สีแดงเลย
สวัสดีค่ะ มาใหม่ค่ะ มัดเท่าไหร่คะ
อันนี้สองพันเก้านะลูกค้า รับได้นะตัวรีวิวยังว่างอยู่จ้ะ
นี่คือที่ป้าเขาเอาใช่
สีสวยมากเลยเนาะ สองพันเก้าคุณพี่ โปรนะ โปร ปกติ สามพัน กว่าเลย เหลือ สองพันเก้าร้อย พอ รีวิวส่งฟรีไม่มีค่าขนส่งได้ทุกตัวเลย รีดนิดเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะ รีดนิดเดียว
ใหม่ ใหม่ป้ายห้อย
ถ้าฝนไม่ตกก็ได้อยู่ อ๋อ ใช่ใช่
วันนี้ตกไหมวันนี้ไม่ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มุกไปปักตะไคร้ให้
อุ้ย
เอาไหมมา
ปัก ปักที่ไหน
เอาไหมพี่โจ๊ก
ปักไกลๆเลยนะ
มุกไปไปปักไกลๆหน่อยนะ สักสายสี่สายห้านู่นน่ะ อุ้ยแถวบ้านแพทเลยนี่หว่า
เอาไหมล่ะ
ไม่ได้
สนใจ
ไม่ ปักนี่เดอะมอลล์
สนใจไหมปักให้โอ้ยป้ายห้อยเพียบเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังปลูกตะไคร้อยู่
สวยนะกระสอบเนี้ยสีแบบ
สวยๆทั้งนั้นใครจะเอามา
แบรนด์จ้า ใครเอาแจ้งได้นะคุณพี่
โอ้ยลายยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ยตัว
สีมินิมอลสวยเนาะ
ลายริ้ว
พวกเนี้ย สีน้ำตาล ลาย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 
ป้ายห้อย
เจอสีนี้ไปใส่เลย
วันนี้ไม่ได้ขายไปเอาของ อุ้ยไม่แวะมาแถวนี้เลยเนาะโอ้โห
อุ้ยสี
ดูดิ
สวยนะสีเนี้ย
สวย
ฉันใส่สีฟ้าไม่ได้เลยอะใส่แล้วฉันจะดำ
แวะไม่ได้เลยไม่กล้าแวะเลย
จำตรงไหนได้ไหม ไม่ได้พอแล้วเพราะว่านี้เต็ม
กลัว
แค่โฉบมาในไลฟ์ยังโดนเค้กแล้วช่องแล้วอ่ะ
อุ้ย
ไปละ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ก็เขาบอกว่าหวานเจี๊ยบแบบพี่เจน
มุกก็หวานเจี๊ยบนะพี่โจ๊ก มีเสื้อในบ้างไหมคะ เสื้อในมีจ้า
ลินินนะ
เสื้อในมีป้ายดอกไม้
ตัวนี้ก็ลินิน
คุณพี่ทักแอปเขียวได้เลย พี่ในตอนตอนที่ถามเสื้อในทักแอปเขียวได้เลย
งานปักลินินลินินร้อย
มันคนละทางอะดิ อ๋อ มันคนละทางกับทางนี้ไง ก็เลยไม่ได้ม
ถ้ามันคน
ไม่เกิน
า
เราอ่ะถ้ามีใจอ่ะ
ใจหรอกไม่เกินใจหรอก
เออมันก็จะผ่านมาได้อยู่
เออ
สอยคนละทางกันนะมันมี
โกดังเราก็
เ
ใจ
แค่ปากซอยพี่โจ๊ก
ออ
พวกมึงเนี่ยนะ
สงสารพี่โจ๊กนะ
ขออนุญาตกลับกล้องค่ะ
เออ
สงสารพี่โจ๊กจังเลย มาเร็วมาเร็วใครจะเอากระสอบนี้สวย
ส่งฟรีนะเนี่ย โอ้โห ดูนี้ดิ ป้ายยังอยู่อ่ะ พี่อะใครสนใจนะคะ โปรโมชั่นยาวนานแสนนาน สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า